บัลลงดอร์รางวัลลูกบอลทองคำสัญลักษณ์ของความยอดเยี่ยมของวงการฟุตบอล สิ่งที่นักเตะทุกคนใฝ่ฝันอยากสัมผัสมันให้ได้ มาถึงคืนประกาศรางวัลอันเป็นที่สุดในปี 2025 นี้ทุกรางวัลถูกมอบให้อย่างสมศักดิ์ศรี และผู้ชนะรางวัลใหญ่ปีนี้คืออุสมาน เดมเบเล่ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ รวบยอดบัลลงดอร์และเดมเบเล่ตัวแทนของคนที่ไม่ยอมแพ้ อย่าลืมนะครับรหัสสั้นๆก่อนฟังคลิปนี้ใจแชร์ซับให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เรามีทั้งคลิปสั้นและคลิปรวมฮิตให้กับเพื่อนๆได้ชมย้อนหลังกันด้วยครับ ผ่านไปเรียบร้อยครับกับการประกาศรางวัลสำหรับนักเตะที่เป็นที่สุดแห่งปีของนิตยสารฟรองซ์ฟุตบอล รางวัลลูกบอลทองคำหรือบัลลงดอร์ประจำปี 2025 ณ โรงละครเธียเตอร์ดูซาเตเลในกรุงปารีสแสงไฟถูกประดับประดาอย่างสุดอลังการ ผู้คนมากมายในชุดราตรีและสูทเข้ามาร่วมงานท่ามกลางนักฟุตบอลระดับโลกและตำนานอีกมากมาย บรรยากาศอันอบอุ่นแต่แฝงไปด้วยความตึงเครียดเพราะไม่มีใครคาดเดาผลรางวัลใหญ่ที่สุดนี้ ผลรางวัลถูกปิดอย่างเป็นความลับที่สุด แม้จะมีข่าวหลุดออกมา แต่ก็ไม่มีใครกล้ายืนยันว่าข่าวเหล่านั้นเป็นเรื่องจริง จนกระทั่งในค่ำคืนนี้ ทุกคนต่างอยากเห็นว่าใครจะเป็นที่หนึ่ง แต่นอกจากรางวัลใหญ่บัลลงดอร์ฝั่งชายก็มีรางวัลอื่นๆด้วยครับ เริ่มต้นที่โคปาโทฟี่รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมที่จะมอบให้กับนักเตะอายุไม่เกิน 21 ปี ที่ผลงานยอดเยี่ยมที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมา เป็นรางวัลของลามินยามาลเป็นสมัยที่ 2 ของโคตรดาวรุ่งแห่งยุคนี้ เป็นการตอกย้ำว่าเขาคือดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในโลกชั่วโมงนี้ เป็นกำลังสำคัญของทั้งบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปน โดดเด่นอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง ขณะที่ปีนี้มีรางวัลของฝั่งหญิงด้วยครับ นับเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของวงการฟุตบอลหญิงเลยทีเดียว ซึ่งรางวัลเป็นของวิกกี้โลเปสกองกลางชาวสเปน และเป็นอีกหนึ่งบุคลากรของบาร์เซโลนาเป็นเครื่องพิสูจน์อีกว่าไม่ใช่แค่ลามาเซียชายเท่านั้นที่ปั้นนักเตะออกมา แต่ผลผลิตจากอะคาเดมี่ฝั่งหญิงของบาร์เซโลนาก็กำลังเป็นแหล่งบ่มเพาะนักฟุตบอลหญิงฝีเท้าดีออกมาประดับวงการเช่นเดียวกัน อีกรางวัลคือเลฟยาชินโทฟี่รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม ปีนี้ฝ่ายชายเหมือนจานลุจิดอนนารุม่านอนมา ผลงานของเขากับปารีสแซงต์แชร์แมงโดดเด่นจริงๆ การป้องกันประตูของเขาแข็งแกร่งเหนือกว่าใครในปีที่ผ่านมา ช่วยทีมไม่ให้เสียประตูได้หลายครั้ง จนพาเปแอสเชคว้าทริปเปิลแชมป์และเป็นรองแชมป์สโมสรโลก ปัจจุบันเขาย้ายทีมมาอยู่กับแมนซิตี้ใน premier league เลยครับ ส่วนฝ่ายหญิงเป็นของฮันน่าแฮมตันผู้รักษาประตูของเชลซีและทีมชาติอังกฤษเป็นปีแรกอีกเช่นกันครับที่มีการมอบรางวัลให้กับนักฟุตบอลหญิง ผลงานของเธอคือการพาเชลซีคว้าทริปเปิลแชมป์ในประเทศ นั่นคือแชมป์ลีกแชมป์ FA คัพและลีกคัพส่วนกับทีมชาติก็พาทีมคว้าแชมป์ยูโรปี 2025 ที่ผ่านมาด้วย อีกรางวัลสำหรับกองหน้าที่ยิงมากที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมาครับนั่นคือเกรดมูลเลอร์โทฟี่รางวัลที่ว่ากันด้วยประตูล้วนๆซึ่งมันเป็นของวิกเตอร์โยเคเลสกองหน้าทีมชาติสวีเดนฤดูกาลที่แล้วเขาอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนเขายิงให้ทั้งสโมสรและทีมชาติรวมกันถึง 63 ประตู และตอนนี้เขาคือกองหน้าของอาร์เซนอลพร้อมล่าตะข่ายใน premier league แล้วครับขณะที่ของฝั่งหญิงก็มีประกาศเช่นเดียวกันและเหมือนกับรางวัลก่อนหน้านี้ที่มีมอบให้กับฝ่ายหญิงปีนี้เป็นปีแรก รางวัลเป็นของเอวาพายอกองหน้าชาวโปแลนด์จากสโมสรบาร์เซโลนากับผลงานที่ยิงในระดับสโมสรไป 43 ประตู กับทีมชาติในเกมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วอีก 8 ประตู อีกหนึ่งรางวัลที่คนคาดเดากันไม่ยากครับคือโค้ชยอดเยี่ยม รางวัลที่จะมอบไปกับเฮดโค้ชที่ทำผลงานได้เป็นที่สุดแห่งปี เดาไม่ยากจริงๆครับฤดูกาลที่แล้วไม่มีใครเด่นเท่าหลุยส์เอริเก้กุนซือของเปแอสเชที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงเฟรนช์คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกการปรับโฉมของเปแอสเชให้กลายเป็นทีมที่มีทีมเวิร์กสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่ฝั่งหญิงเป็นของซารีนาวิกมันกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ที่สามารถพาทีมชาติอังกฤษคว้าความสำเร็จมาได้หลายครั้งตั้งแต่ยูโรปี 2022 และเป็นรองแชมป์โลกปี 2023 ล่าสุดสามารถพาทีมเป็นแชมป์ยูโรหญิงปี 2025 ได้อีก ส่วนรางวัลสโมสรยอดเยี่ยมแห่งปีเป็นของใครไปไม่ได้ครับ นอกจากปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คือบทสรุปของความยิ่งใหญ่ของพวกเขาในการเป็นแชมป์ทุกรายการที่ลงเล่น เว้นแค่ชิงแชมป์สโมสรโลกในท้ายซีซั่นเท่านั้นเอง แต่ที่สุดของพวกเขาคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกของทีม ส่วนฝ่ายหญิงเป็นของอาร์เซนอลครับ พวกเธอเป็นทีมที่ก้าวหน้าอย่างมาก ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยสามารถขึ้นมาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฝั่งหญิงได้อย่างน่าภาคภูมิใจ และเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ของสโมสรนอกจากนี้ครับยังมีรางวัลโซคราเตสอวอร์ดครับรางวัลที่จะมอบให้กับบุคคลในวงการฟุตบอลที่ทำการกุศลเป็นประโยชน์ต่อสังคมครับผู้ชนะรางวัลในปีนี้ก็คือหลุยส์เอริเก้กับมูลนิธิซาน่าของเขาครับมูลนิธินะครับตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ลูกสาวผู้เป็นที่รักของเขาหลังจากที่เธอลาไปด้วยโรคมะเร็งตั้งแต่ยังเด็กมันเป็นช่วงเวลาที่สะเทือนอารมณ์อย่างยิ่งตั้งแต่ตอนที่เอริเก้นั้นระลึกถึงลูกสาวตอนที่คว้าแชมป์ UCL กับปารีสได้ซึ่งมูลนิธินี้ทำงานให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนเด็กเยาวชนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งและโรคร้ายอื่นๆรวมถึงครอบครัวพวกเขาไม่ใช่แค่ด้านการเงินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการจัดการร่างกายและจิตใจด้วยมาถึงหนึ่งในรางวัลใหญ่ประจำค่ำคืนที่ผ่านมาครับบัลลงดอร์เฟมินินรางวัลลูกบอลทองคำฝ่ายหญิงเป็นปีที่ 7 แล้วครับที่มีการมอบรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมให้กับนักฟุตบอลหญิงซึ่งมอบกันมาตั้งแต่ปี 2018 มันเป็นรางวัลที่สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าและพัฒนาของวงการฟุตบอลหญิงจริงๆมันคือการแสดงพลังของผู้หญิงและการฉลองความสำเร็จร่วมกันผู้ที่คว้ารางวัลนี้ไปก็คือไอตาน่าบอมมาตินักเตะทีมชาติสเปนจอมทัพของบาร์เซโลนาและเป็นรางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ 3 ของเธอแล้วเป็นอีกหนึ่งซีซั่นครับที่เธอผลงานโดดเด่นมากๆจนถูกเรียกว่านี่คือเมสซี่ของฝ่ายหญิงแล้วเธอคือหัวใจในการสร้างสรรค์เกมของทั้งสโมสรและทีมชาติบอลมาติมีส่วนสำคัญมากๆด้วยผลงานส่วนตัวกับการพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลีกและเป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงการพาสเปนเป็นรองแชมป์ยูโรหญิงด้วยแม้ว่าในแง่ของผลงานทีมนักเตะอังกฤษจากอาร์เซนอลอาจจะดูโดดเด่นกว่าที่เป็นแชมป์ยุโรปทั้งกับสโมสรและทีมชาติแต่หากดูภาพของผลงานส่วนตัวไม่มีใครเด่นกว่าบอลมาติเลยจริงๆและแม้ว่าบัลลงดอร์จะเป็นรางวัลที่มอบให้กับส่วนตัวแต่ความสำเร็จของบอลมาติกับการเป็นเจ้าของรางวัลถึง3สมัยจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักฟุตบอลหญิงทั่วโลกรวมถึงเด็กผู้หญิงอีกหลายล้านคนที่จะกลายเป็นนักฟุตบอลในอนาคตและแล้วครับก็เป็นไฮไลท์ของงานรางวัลใหญ่ประจำค่ำคืนที่คนในวงการฟุตบอลทั่วโลกเฝ้าติดตามรางวัลบัลลงดอร์ที่จะมอบไปกับนักเตะผู้เป็นที่สุดโค้งสุดท้ายตัวเต็งรางวัลมีอยู่3คนครับนั่นคือวิตินยา ลามินยามาลและอุสมานเดเบเล่ซึ่งยังเดายากวิตินยาก็โดดเด่นกับเปแอสเชที่เป็นคนคุมจังหวะของทีมยามาลก็ยอดเยี่ยมกับการเป็นหัวใจในเกมรุกของบาร์ซ่าแต่สุดท้ายกล้องถ่ายทอดสดก็มาหยุดที่เดมเบเล่ และคนประกาศรางวัลก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นอดีตเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ปี 2005 อดีตผู้เล่นของเปแอสเชและบาร์ซ่า นั่นคือโรนัลดินโญ่เขาเปิดซองและประกาศชื่อของเดมเบเล่ออกมา วินาทีที่ชื่อเขาถูกประกาศก็เกิดเสียงฮือฮา พร้อมเสียงปรบมือดังขึ้น แววตาของเขาตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับยังไม่เชื่อหูตัวเอง จากนั้นเขาก็ค่อยๆ ยิ้มอย่างมีความสุข ลุกขึ้นติดกระดุมเสื้อสูทแล้วเดินขึ้นเวทีอย่างสง่างาม เสียงยินดีของคนในโรงละครดังกึกก้อง เหมือนกับจะบอกว่าเขาเหมาะสมแล้วแหละ กับรางวัลของนักเตะผู้เป็นที่สุดของฤดูกาล 2024-2025 ที่ผ่านมา ทุกก้าวเดินสู่เวทีของเขาเป็นก้าวเดินที่เคยผ่านจุดตกต่ำมาก่อน เขาเคยต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันมหาศาล การเป็นนักเตะที่บาร์เซโลนาไปซื้อมาจากดอร์ทมุนด์เมื่อปี 2017 ค่าตัวมหาศาลระดับเกิน 100 ล้านยูโร แบบไม่รวมโบนัส ทั้งที่อายุยังไม่พ้นวัยดาวรุ่ง ตอนนั้นเขาคือปีกตัวเข้าทำที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งครับ แต่เขาก็แบกรับค่าตัวนั้นไม่ไหว ผลงานของเขาที่บาร์เซโลนาถูกวิจารณ์ พัฒนาการก็หยุดเพราะต้องเจอกับอาการบาดเจ็บแบบซ้ำซาก ถูกดูถูกว่าเป็นเด็กติดเกม จนเหมือนว่าเขาไม่น่าจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมได้อีก เส้นทางที่เด็กคนหนึ่งก้าวกระโดดขึ้นมาอยู่กับยอดทีมของโลก มีค่าตัวระดับนี้ มันทำให้เขาเชื่อว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้ว เขาหยุดผลักดันตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรก้าวหน้าไปจากเดิม จนเขาถูกปล่อยตัวให้กับเปแอสเชในปี 2023 ครับ มันมาถึงจุดที่เขาเริ่มรู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาเล่นฟุตบอลจริงๆจังๆทำให้เขาลุกขึ้นสู้และไม่เสียศรัทธาในตัวเอง เขาได้ลงสนามต่อเนื่องขึ้น รักษาตัวเองได้ดีขึ้น ไม่เจ็บบ่อยเหมือนตอนเล่นในสเปนแล้ว จนเขาพยายามอย่างที่สุดเพื่อปรับตัวเองในสไตล์ที่กุนซือหลุยส์เอริเก้นั้นต้องการ จากปีกที่ตัดเข้าในทำประตู กลายเป็นกองหน้าตัวเป้า เล่นแบบกึ่ง false nine ถอยลงมาต่ำเพื่อดึงแนวรับคู่แข่ง แต่ก็หาจังหวะไปมีส่วนร่วมกับประตูได้ เขากลายเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกเล่นได้โดดเด่น แม้ว่าทั้งทีมเปแอสเชจะเล่นกันได้ดีทุกคน แต่เดมเบเล่ผลงานแจ่มชัดกับจำนวน 35 ประตูในทุกรายการ และเป็นฟันเฟืองสำคัญในการเป็นทริปเปิลแชมป์ของเปแอสเชโรนัลดินโญ่เดินมามอบลูกฟุตบอลทองคำให้กับเขา ทั้งสองคนเชื่อมโยงกันอยู่ด้วยจิตวิญญาณบางอย่าง อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งคู่เคยเป็นนักเตะเปแอสเชและบาร์เซโลนาเหมือนกันก็ได้ เดมเบเล่ยินดีอย่างบอกไม่ถูกครับ ประสบการณ์นี้มันน่าเหลือเชื่อสำหรับเขา แม้กระทั่งการได้รับรางวัลจากตำนานอย่างโรนัลดินโญ่เขาเริ่มกล่าวขอบคุณเปแอสเชที่ซื้อตัวเขามา ขอบคุณทีมที่เป็นเหมือนครอบครัว ขอบคุณประธานสโมสรนาเซอร์อันเคเลฟีที่เหมือนเป็นพ่ออีกคนของเขา ขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชหลังบ้านทุกคน และแน่นอนเขากล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคน ขอบคุณที่เพื่อนๆสนับสนุนเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แม้ว่านี่จะเป็นรางวัลส่วนตัว แต่มันก็เป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงสิ่งที่คว้ามันมาได้ร่วมกัน เขาไม่ลืมที่จะกล่าวถึงดอร์ทมุนด์และบาร์เซโลนาที่เป็นเวทีที่ให้เขาได้เรียนรู้ และรุ่นพี่อย่างลิโอเนลเมสซี่ที่เป็นไอดอลของเขาเสมอ จากนั้นการรับรางวัลของเขาครับก็เรียกน้ำตาให้กับหลายคน เขาหันไปมองคุณแม่ที่นั่งอยู่ในห้องจัดงาน น้ำตาเขาปริ่มเสียงสั่นเครือ แล้วก็พูดกับแม่ของเขา แม่ครับ แม่คือคนที่อยู่เคียงข้างผมเสมอ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แม่คือทุกอย่างของผมจริง ๆ ก่อนจะเชิญแม่ของเขาขึ้นไปบนเวที เพื่อแบ่งปันช่วงเวลาอันล้ำค่า ที่เขาประสบความสำเร็จในอาชีพครั้งนี้ร่วมกัน ฟาติมาตาเดเบเล่เป็นลูกครึ่งเมาริทาเนียเซเนกัลครับ เธออพยพมาอยู่ในฝรั่งเศสครับ เธอแทบจะเป็นเสาหลักของครอบครัว แม้จะลำบาก แต่ก็สังเกตเห็นว่าลูกชายชอบเล่นฟุตบอล ตัวติดกับลูกฟุตบอลตั้งแต่ยังเด็ก เธอจึงสนับสนุนให้เขาได้เล่น แม่จะต้องเลี้ยงดูแลเขาและพี่น้องอีก 3 คนตามลำพัง แม่จะคอยพาเธอไปซ้อมฟุตบอลด้วยตัวเอง และทุ่มเททำงานหนัก เพื่อเอาไปจ่ายค่าเรียนฟุตบอลให้เดมเบเล่ ตอนที่เขาถูกทาบทามให้เข้าอะคาเดมี่ของแรนซึ่งไกลจากบ้านแม่ก็ยอมพาครอบครัวย้ายตามไป เพื่อให้เขาได้ตามความฝัน ช่วงที่เดมเบเล่เจออาการบาดเจ็บ และโดนวิจารณ์อย่างหนัก แม่คือคนที่อยู่เคียงข้าง และเป็นกำลังใจให้เขาเสมอ เธอจึงเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะได้ยืนเคียงข้างลูกชาย บนเวทีอันทรงเกียรติในการรับรางวัลสูงสุดของชีวิตครั้งนี้ การคว้าบัลลงดอร์ของเดมเบเล่คือเครื่องยืนยันของคนที่ไม่สูญสิ้นศรัทธาในตัวเองครับ เขาเคยล้มแบบไม่เป็นท่า แต่เขาก็ตัดสินใจกลับมา เพื่อให้ตัวเองได้เล่นฟุตบอลอย่างเป็นความสุขอีกครั้งหนึ่ง เมื่อใจอยากประสบความสำเร็จขาทั้งสองข้าง มันก็พาเขาก้าวเดินขึ้นไปถึงตรงนี้ได้ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ มันไม่ใช่แค่การรับรางวัลครับ แต่มันเป็นเครื่องการันตีของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ ของชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา จากเกือบจะหมดไฟ แต่กลับจุดให้มันลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ได้ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของโลกฟุตบอล เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว และสายเลือดแอฟริกัน พร้อมกับสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก ให้กล้าเผชิญหน้ากับอุปสรรคของตัวเอง ไม่มีใครรู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไง เดมเบเล่จะยังคงยอดเยี่ยมจนกลับมาคว้าบัลลงดอร์สมัยที่ 2 ได้อีกไหม แต่ณวันนี้เขาได้บันทึกชื่อตัวเองบนหน้าประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ